เปลี่ยนเป็นตีนเตะนะ แต่มันไม่กัดก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นกบยางแล้วล่ะ นี่ไง มุดฮะ นี่ไง ปลาช่อนน้อย ผมว่าแล้วเมื่อเช้ามันไม่เหมือนปลาช่อนนะ มันเป็นกบนะ ตัวไหนวะเนี่ย ใช้เต็มตีนตัวเล็กฮะ เห็นหัว อุ้ยไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้ววิ่งฮะวิ่งฮะ ไปแล้ว นะโอเคฮะสวัสดีเพื่อนๆนะตกปลาด้วยนะครับผมมาพบกับผมช่อง SYT Fishing แล้วนะครับ มา วันนี้ก็มีเวลาได้ออกหมายนะครับวันอาทิตย์แต่ว่ามันสายไปหน่อยนะมันจะ9 โมง <laughs> ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะ หมายนี้ก็ ขับรถมามั่วๆนะครับแล้วก็เห็นมันเป็นคลองนะ มันเป็นคลองน้ำอยู่ท่ามกลางไร่อ้อยกับมันสำปะหลังนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ปลาหรือเปล่านะ พยายามหาที่ใหม่ๆลองไปเรื่อยฮะ เหมือนกับการทดสอบด้วยนะว่าเราจะสามารถ หาปลาได้หรือเปล่า เซตอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมฮะรอกมีตัวเดียวนะมี2ตัวดิ แต่ที่ผมใช้เป็นหลักก็เป็นตัวนี้นะฮะรอกไดว่าทาทูล่านะ ตัวนี้เป็นปี 20 นะครับ 103 ใส่ลูกปืน เซรามิกส้มมา2 เม็ดนะ แล้วก็ทำถ้วยตายนะ อุปกรณ์เยอะแยะฮะถ่ายคลิปเนาะ ก็มี GoPro นะครับ แบต GoPro ขาตั้งกล้องแล้วก็มีมือถือนะครับผม ลุงลังไปหมดนะ นี่ เป๋าของฮะ โอเค ไป หาตกกันดีกว่า เดี๋ยวถ้าใกล้เที่ยงมันจะร้อนอยากจะอยู่ทะเลทรายนั้นก็ไม่ไหวครับ หมายคลองหมายข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเปิดเกมมันด้วยกบยางแล้วกันนะ คือเหยื่อที่คลาสสิกแล้วก็ใช้งานได้ดี ที่สุดแล้วนะครับ ส่วนหมายอื่นๆใครจะเลือกใช้เหยื่อยางก็ได้นะ อย่างหมายที่มันหมายมหาชนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หมายนี้ผมว่ามันอาจจะ มีรอยคนเข้ามาบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเกมด้วยกบยางไปเลยนะฮะ ใช้เป็นกบยางเต็มตีนนะครับตัวสีดำ สภาพยับเยินมากนะผ่านศึกสงครามมาเยอะ ปลาไม่ต่ำกว่า20แล้วตอนนี้ มีคนเข้ามาตีเหมือนกันนะเนี่ย ตับ สักตัวละวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห อยู่ในนู้นนะวิ่งออกมา กัดก็ไม่โดน อุ้ย มันใช่ปลาช่อนหรือเปล่าวะ ทำไมมันวิ่งมาแปลกๆวะ ไปไหนละ วิ่งมาเหมือนกบเลย <laughs> ยังไงวะน่ะ โหยลม นี่ไง อู้กะอุ๊ยนี่ไง ปลาหางบุ้ง ปลาช่อนน้อยนะฮะ เปิดเกมมาตัวแรกนะครับผม หน้าหลุดมากอะ ตกปลาอย่างเงี้ย ว้าว very good <laughs> ไล่มากัดเหมือนกบเลยอะ ไล่ไปว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาโอ้โหเต็มปากฮะไป ไม้แบบนี้ต้องกบยางฮะ ก็ พวกกบยางนะมันก็จะมีทำได้หลาย action นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมก็เคาะๆมานะ ไม่ได้กอแบบมุดทะลุมานะครับ เรารู้ว่าปลามันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ค่อยๆเคาะๆเขย่าเขย่ารอมันบ้างนะ แต่ตัวนี้โคตรดุเลย วิ่งมาชาร์จเลยนะ เหมือนมีปลาอะไรไล่ลูกปลาอยู่นะตรงนั้นน่ะ ฟองแตกเลย เสียงลูกปืนฟีด เมื่อก่อนหมอน้ำมันหยอดมันก็เลยไม่ค่อยมีเสียง อุ๊ยนี่ไง โอ้โห คายก่อนนะฮะ โอ้ว่าแล้วมีปลากัดลูกปลาฟองแตกเลย คายก่อนฮะ โอ้ลม นั่นนะ นั่นนะ วิกบนะนะ กบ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 เห็นตัวไหม ผมว่าแล้วเมื่อเช้ามันไม่เหมือนปลาช่อนนะ มันเป็นกบนะนะ มีเหยื่อตัวไหนลอยน้ำมาตัวนี้มั้ง ตัวนี้ ลอยหรือเปล่าวะตัวไหนวะเนี่ย ใช้เต็มตีนตัวเล็กฮะ ตอนนี้มันนั่งอยู่ตรงใบบัวแล้วนะ ขอบใบบัวนะ เห็นหัว อุ้ยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ววิ่งฮะวิ่งฮะ ไปแล้ว นี่ไง อุ้ยกบใจ เอ้า อุ้ย ฮึบ ออกมาโอ้ยกบ อุ้ย โอ้ น่า อะไรวะเนี่ย มาแล้วแต้มแรกของบ่ายนี้นะครับนะ โอ้โหไซส์ ฮ่า เกือบครึ่งโลเลยเนี่ยตอนนี้โคตรใหญ่เลยฮะ นี่ใหญ่สุดที่เคยได้แล้วเนี่ยตัวขนาดเนี้ยโอ้ย มานะเพื่อน ไปตีต่อฮะ โอ้ยปลาช่อน หนีไปแล้ว นอนอยู่ใกล้ๆเราเดินมาแรงเกินนะ โหมันนอนอยู่นี่ ออกไปข้างนอกแล้ว เห็นไหม มีตัวนะแต่เอายางตีไม่ยอม เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะ ค่อนข้างเคี่ยวกบยางนั่นนะ เดี๋ยวลองเป็นแลมโบดูนะ ตีนเตะนะฮะให้ action มันแรงกว่าเหยื่อยางหน่อย เปลี่ยนเป็นตีนเตะนะ ลองดู ยังไม่ถึงมือยังไม่ต้องถึงมือกบยางนะ ลองอันนี้ไปก่อน มีปลานะแต่ยังไม่ออกมากัด ไม่รู้ action มันเบาไปหรือเปล่าหรือยังไงวะ แปลกจังเลย นี่ไง กัดโดนด้านข้างลำตัวนะฮะ สงสัยปลายางมันจะเบาเกินไปนะ ไอ้พวกนี้มันชอบ action แรงๆนี่หว่า ที่เล่นเหยื่อยางเพราะไม่อยากให้ปลามันตื่นครับ action มันไม่แรงมาก แต่ถ้ามันไม่กัดก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นกบยางแล้วล่ะนี่ไงคงจะต้องเปลี่ยนเป็นกบยางแล้วล่ะ นี่ไงเป็นกบยางแล้วล่ะนี่ไง มุดฮะ นี่ไง ไซ โอ้โห นี่ไงเห็นไหม ผมไม่อยากให้มันตื่นนะฮะก็เลยใช้เป็นเหยื่อยางนะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับแต้มที่3วันนี้นะครับผม หมายก็หมายเดิมนะ <laughs> หมายเด็ด มาเมื่อไหร่กัดตลอดนะฮะปกติผมใช้เป็นกบยางนะครับผมแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า เหมือนผมกลัวปลามันจะตื่นนะผมก็เลยเลือกใช้เป็นเหยื่อยางนะครับ ตอนแรกก็ไล่เป็นปลายางนะปลายางไม่กัดนะครับเหมือน action มันเบาเกินนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นตีนเตะนะฮะเป็นเหยื่อแลมโบตีนเตะนะครับผมของค่ายฟิล์มนะ ก็ได้มาตอนนี้สัก8 ขีดนะ ตรงนี้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ วิ่งมาดูดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผม จะส่งให้มันส่งให้สุดไปเลยอะนะครับ เพราะว่าตัวเบ็ดของเหยื่อยางมันใหญ่นะครับ โอกาสที่มันจะหลุดนี่มันยากนะ แต่หลักๆเลยก็คือผมไม่อยากให้ปลามันตื่นนะ ก็ โอ้ มาเมื่อไหร่ ได้เสมอนะ ปลาที่นี่นี่กัดอย่างดุเลยนะฮะ กัดเอาจนได้อะ ถ้ามันไม่ออกผมคงจะต้องงัดกบยาง <laughs> ยกดูดิ กัดเปล่า อุ้ยนู่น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  มีตัวจริงด้วย ขยับอยู่อุ้ยนั่นไง กัดไม่โดน ผมยกดูดิ สำหรับตรงนี้นะครับ เทคนิคที่ใช้ก็คือตีไปนะครับ แล้วลากมาให้เหยื่อมันพาดอยู่กับกิ่งไม้นะครับ แล้วก็กด free spool เอานิ้วลาไว้นะ เอานิ้วลาไว้แล้วก็ค่อยๆยกเหยื่อยกยกยกไปนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นมากัดได้นะครับผมเหมือนในคลิปนี้นะครับ โอ้ โดนนะวะ โดนหรือไม่โดนวะ มันจะโดนฮะโดนฮะโดนฮะ โหไม้ งัดออกมา เขี้ยวมากเลย นะ ผอมนะ โอ้ตอนนี้ก็ผอมตอนนี้ก็ผอมนะ โอ้ปลายาวเป็นดาบเลย วันนี้ผมได้ปลาช่อนมา3ตัวนะรวมตัวนี้ ก็ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้มันดูผอมๆเป็นดาบยังไงไม่รู้นะแต่ผม ปล่อยมันแล้วกันเนาะ แล้วก็เมื่อกี้มันได้ตัวใหญ่กว่านี้มาเยอะเลย ปล่อยไปนะฮะ ไปเลยลูก ไปแล้วนะ โอ้ตัวเบ็ดอย่างแข็งเลยนี่แถมมากับเหยื่อนะครับไม่รู้ตัวเบ็ดของอะไรนะ เบอร์1โอ แข็งจริง โอเคครับเพื่อนๆก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเนาะก็ได้มา1แต้มนะครับแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์วันนี้ก็คือกบใหญ่นะได้กบตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ มาย้ำหมายเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกใช้เป็นเหยื่อยางนะครับผมเพื่อลดการระแวงของปลานะครับก็ได้มา2แต้มนะ ได้มา2แต้มครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็ มีคำถามมีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะเข้าไปตอบให้นะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม หาตกปลาไปวันๆเรื่อยๆนะ <laughs> พวกเราไป